รัฐบาลนะครับ สิบเอ็ดงวดนะครับพี่พี่สิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่ง สิบ รัฐบาลนะครับสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดงวดมันหลุดแค่งวดเดียวงวดที่มันออกน่าเกลียดนะงวดที่มันออกศูนย์หนึ่งสองนะครับกับศูนย์หกงวดนั้นนะหลุดแล้วก็มาเข้าเป็นใบแบบเนี้ย มาเข้าเป็นใบแบบเนี้ยสองงวดเลย เข้าวันที่หนึ่งมิถุนา หนึ่งเนี่ยหนึ่งมิถุนานะครับแล้วก็มาเข้าวันที่สิบหก ผมจะให้ดูนะก่อนที่พี่จะติดตัดสินใจว่าอยากจะตามเลขผมไหมเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ งวดนี้ผมให้เจ็ดกับแปดผิดถูกขออภัยถ้าเรามีโชคมีลาภร่วมกันเราจะถูกด้วยกันอีกนะครับงวดนี้รัฐบาลเด่นเจ็ดกับแปดนี่คือชุดเต็มหนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับอัดไปที่หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า แปดใครงบน้อยพี่เล่นแค่นี้ก็ได้เล่นแค่สามหางนะครับ ผมก็ให้เป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะครับพี่พี่ อ่ะพี่กำไร อันนี้กำไรนะใครถามหากำไรแล้วได้เข้าห้องกำไรเป็นกล่องสุ่มนะครับก็จะเหลือแต่ ก็จะมีพระพิฆเนศนะครับแล้วก็จะมีท้าวเวสรหัสกอไก่เก้าแปด กำไรพี่ กอไก่เก้าแปดใครจะเอา
เอ่อเปิดออเดอร์ไปที่เจ็ด ชุด
กอไก่เก้าแปด
เจ็ดชุดสุดท้าย
มีเจ็ดชุดสุดท้ายใครจะเอาพิมพ์เลยกอไก่เก้าแปดเนี่ย
ถ้าใครอยากได้รออีกนาน
เนี่ย ถ้าไม่รอนานแล้วนะกอไก่เก้าแปดได้เข้าห้องใครโอนเงินพี่ได้เข้าห้องก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นเลขสามตัวเนี่ยเจ้ามือรออั้นแล้วนะไม่เป็นไรนะครับ อ่ะสามตัววันนี้ สวยๆเก๋ๆเลยรู้ ก็คือสามตัวนะครับก็คือห้า แปด ศูนย์ซึ่งเลขตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันตรงกับหลายๆสำนัก ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกนะครับผมบอกแบบนี้ตลอดนะครับ ตัวต่อไปที่เจ้ามือรออั้นแล้วนะครับ ใครออกไปก็เราไม่ว่ากันนะครับครับก็คือใครดูจนจบก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับใครไม่ดูก็ใครดูไม่จบก็ขอให้ถูกกิน <laughs> เพราะว่าทีเด็ดมันอยู่ท้ายคลิปนะครับ บอกเลยว่าเลขธูปปู่แม่นมาก ต่อไปนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปด เจ็ดใครชอบบ้างนี่แหละเดี๋ยวโดนอั้นแน่นอนตัวนี้นะครับต่อไปนะครับอีกสองหาง
อันนี้คือซ้ำใช่ไหมเอก
ซ้ำหมดเลยนะ ปิดทับได้เลย ห้า
ไม่ได้ขีด
หนึ่ง เจ็ดนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นแปด เจ็ด ห้า มีแค่นี้ครับรัฐบาลเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันที่ผมชอบนะถามว่าชอบตัวไหนผมชอบแปดศูนย์ ชอบหนึ่ง ชอบชอบหนึ่งเจ็ดชอบแปดศูนย์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะชอบหนึ่งแปดนะครับอันนี้คือวงนะ ผมชอบส่วนตัวนะครับชอบหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งแปดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ชอบแปดเจ็ด เนี่ยงวดนี้ชอบสี่หางพี่จะวัดใจแค่นี้ก็ได้นะครับบอกแล้วทีเด็ดมันอยู่ท้ายคลิป ไลฟ์เสร็จนี้ไลฟ์นี้ผมไม่เอาไว้นะไลฟ์เสร็จผมอนุญาตลบทิ้งเลยนะครับ อ่ะต่อไปพี่แคปไปน่าจะเสร็จกันแล้วผมจะพี่แคปชุดนี้ ชุดที่ผมปล่อยลงในห้องเมื่อกี้นี้ รัฐบาลผมเข้ามาสิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งนะเอานี่ชุดนี้แคปไปครับ ใคร แคปไปเลยให้สิทธิ์คนที่อยู่ในไลฟ์ แต่เมื่อกี้พี่จะเห็นว่าผมชอบตัวไหน เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันนะครับต่อไป ต่อไปผมจะบอกป้ายแดงก่อนนะครับ ทะเบียนรถป้ายแดงออกดีดีนะอ่ะชุดนี้ใครยังไม่แคปแคปนะครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อยชี้เป้าให้แล้วนะลิงก์ที่ซื้ออยู่ตรงไหนต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเพราะผมยังไม่ได้ให้เลขวงเลขวิ่งเลยนะเออรีบก็ไปรีบก็ออกกระสร้างสร้างเจ้าโลด เออสร้างเจ้าเทาะ ออกออกแล้วกระสร้าง บองเงืด บอกแล้วทีเด็ดมันอยู่ท้ายคลิป ทะเบียนรถป้ายแดงนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะรู้ไหนใครรู้ทะเบียนรถพิมพ์ขึ้นมาให้เพื่อนๆหน่อยพิมพ์ขึ้นมาให้เพื่อนๆพี่พิมพ์ขึ้นมาให้เพื่อนๆให้ป้าๆแม่ๆหน่อยไม่รู้ว่าแม่มิมี่มาดูอยู่หรือเปล่านะครับ เอาผมยังไม่ได้ไปแจ้งถอนเงินเลยนี่ เออลืมแล้วทะเบียนรถป้ายแดงนะ งวดนี้นะครับ ก็จะเป็น แปด หก สี่ เจ็ด ตัดเล่นได้เลยครับขนลุก ถ้ามันไม่ออกหวยไทยมันต้องออกออมสิน แล้วพี่อย่าลืมผมฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเก้าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันมันเป็นเลขตัวเดียวกันเอาแคปเห็นปะคนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆรู้ทะเบียนรถเอาพี่แคปนี่คือทะเบียนรถป้ายแดงที่เพิ่งไปออกมาเมื่อวันพระ ใครพร้อมจะไปจุดเลขธูปแล้วต่อไป ต่อไปเป็นเลขวิ่ง ไม่มั่นใจครับงวดนี้ไม่ต้องเอาดีกว่ามั้ง จะเอาไหมเลขวิ่งอ่ะ ดูหน้าอันหล่อเหลาดีกว่า <laughs> ผมไม่มั่นใจไอ้เลขวงเลขวิ่งนี้งวดนี้ พี่จะเอาว่าเลขวิ่งงวดเนี้ยจะเอาไหมเลขวิ่งเอาไหม เลขวิ่ง เพราะผมไม่มั่นใจเลยนะงวดเนี้ยเลขวิ่งไม่ต้องเอาดีกว่าเนาะผมไม่มั่นใจจริงงวดเนี้ยเพราะงวดที่แล้วผมมั่นใจไงแต่งวดนี้ผมไม่มั่นใจ แต่ว่าก็นั่นแหละเอาแปดกับเจ็ดนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ไม่ให้ดีกว่างวดนี้ผมไม่เพราะผมไม่มันมันผมไม่มั่นใจจริง แต่ผมจะบอกพี่นะ ถ้าถามผมว่าล่างงวดนี้จะมาตัวไหน ถ้าให้ผมเดา ฟังดีๆถ้าล่างงวดนี้มานะ แปดเก้าห้ามาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมให้ไปแต่ผมไม่ไม่ขอพี่ให้พี่ไปเลือกเองแล้วกันเหมือนงวดที่แล้วนะครับอ่ะให้ให้เดี๋ยวจะให้ เพราะผมไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับบอกเลย ดูครั้งแรกสวัสดีครับขอให้มีโชคมีลาภเด้อ อามาดูนะครับวิ่งบน งวดนี้ถามว่ามีศูนย์ไหมเดี๋ยวจะบอกนะครับ วิ่งบนนะเลขสูตรเอาเลขสูตรก่อนนะอันดับแรกเลขสูตรนะครับ เลขสูตรนะดูฟังดีๆนะ ฟังปากไม่เอกนะ เลขสูตรนะครับก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองตัวไหนจะมานะครับอันนี้คือจะเป็นเลขสูตรมันไม่ขึ้นวะพี่มันไม่ให้สงสัยไม่เข้านี่ไงมาแล้วอ๋อพี่คนนี้บอกว่ามาแล้ว ผมคัดมาแล้วเดี๋ยวผมเอามาขึ้นเอง เดี๋ยวผมเอามาขึ้นเอง วิ่งบนนะเลขสูตรพี่เห็นหรือเปล่า เลขสูตรจะมีสองจะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะครับส่วนวิ่งล่าง ผมไม่มั่นใจนะผมบอกก่อน โอ้ยไม่ขึ้น ผมยังหาไม่ลิงก์ไม่เจอเลยพี่ โอ้ยช่างมัน มันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นนะ งืดหลาย พอแล้ว ลิงก์อันนี้ พี่ไม่มันแต่มันปักไม่ได้ไงพี่เข้าใจปะมันปักไม่ได้ไงมันขึ้นแล้วอ่ะแต่ผมยังไม่เห็นเลยผมตาผมตาไม่ดีมั้ง มันขึ้นรัวๆไงพี่ พี่คนนี้บอกเห็นหรือยังคะกดเลย ผมไม่เห็นพี่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใครจะเข้าห้องผมเจอแล้ว เข้าห้องจิ้มลิงก์ข้างล่างที่ผมปักหมุดแล้วก็ดูไปนะครับทำเขียนสีผิด เดี๋ยวไม่เห็นอีก เอามาดูวิ่งบนนะวิ่งล่าง พี่ไปวิเคราะห์เองนะผมก็ไม่รู้หรอกมาไม่มาแต่งวดที่แล้วผมก็ชี้เป้าให้สามตัว วิ่งล่างนะพี่วิ่งล่างงวดนี้นะครับแปด ถ้าพี่สังเกตดูนะเลขมันอ่ะจะจะออกไม่ต่างกันหรอกนะครับงวดที่แล้วมีเก้านะเก้ากับสองใช่ปะงวดนี้เก้าอาจจะยังอยู่ข้างล่างนะครับไม่แน่ เนี่ยให้แปดห้าเก้าเนี่ยมาตัวหนึ่ง ถามว่าให้ชอบตัวไหนงวดนี้ชอบแปดล่างกับชอบเก้าจบนะครับส่วนบน วิ่งบนนะ ตัวเดียวเลยวัดใจเลยตัวเดียวครับวิ่งบนวิ่งแปด ชอบ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยอ่ะเสร็จต่อไปจะไปจุดธูป ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์เข้าไปเมื่อกี้ให้ดูผลงานแล้วนะต่อไปจะเป็นจุดธูปนะครับ วิ่งบนงวดนี้วิ่งแปดนะครับวิ่งแปดเลยวิ่งตัวเดียววิ่งแปดจับคู่เลยนะครับถามว่างวดนี้ถ้าศูนย์มาผมจะเขียนในใบนี้เลยนะไม่ต้องหลายใบอยู่นะครับ เขียนถ้าศูนย์ถ้าศูนย์มา ฟังดีๆนะถ้าศูนย์มาศูนย์จะมาตัวไหน ถ้าศูนย์มา จะมาได้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ แปดแล้วก็ห้าศูนย์ แค่นี้ มาได้แค่นี้ มาได้แค่นี้นะ เออมาได้แค่นี้นะครับ ศูนย์ แปดกับศูนย์ ห้างวดนี้ถ้าศูนย์ยังอยู่ สวยมากนี่แหละ ไม่แน่นะ อาจจะมาห้าศูนย์เนี่ยหรือไม่อาจจะออกแปดศูนย์เนี่ยแต่ห้าแปดไม่น่าจะเด่น แต่ไม่แน่อาจจะมาแปดศูนย์เนี่ยหรือห้าศูนย์เนี่ย หรือไม่อาจจะวนกลับมาที่เก่า เนี่ย เห็นปะจับคู่แบบนี้ก็ได้แปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์เนี่ยจับเหมือนงวดที่แล้วเอาพี่แคปไป พร้อมยังจะเอาทูบไหม